สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตร 2 ตัวรูด ในงวดประจำวันที่ 25 สิงหาคม 2567 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับของงวดประจำวันที่ 24 นะครับผม สำหรับวันที่ 24 นะครับผม แอดมินให้อยู่ที่ 7 กับ 1 นะครับผม สำหรับ 7 มาเฉพาะ สายวิ่งนะครับผม มาในหลักร้อยนะครับผมในรอบปกติ สำหรับ 1 นะครับผมมา 3 1 ในรอบ VIP สำหรับสายเบิ้ลนะครับผม 44 ในรอบเฉพาะกิจ ก็เข้าน้อยชุดนะครับผม สำหรับ แนวทางวันที่ 24 นะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 25 ชอบก็ค่อยตามนะครับผม แนวทางมีเข้าไม่หลุดนะครับผม สำหรับวันที่ 25 นะครับผม แอดมินยังข้องใจอยู่ที่ 1 กับ 7 นะครับผม ชอบก็ค่อยตามนะครับผม1 มี 1 2 1 4 1 5 1 6 และก็ 18สำหรับ 7 นะครับผม 7 จะมี 73 74 75 76 และก็ 79สำหรับชุดกันนะครับผม 24 สำหรับสายเบิ้ลนะครับผมมี 11 22 55 77 แล้วก็ 88 สำหรับ 3 ตัวนะครับผม 612 318 875 แล้วก็ 173 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผมเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ